อ๋อธรรมดาไม่มี
วันนี้สิงห์บุรีเนี่ย ดูง่ายๆเลยนะ
อ่ะ
ตั้งแต่ดูตรงนี้ก่อน
จ้ะมา
เนี่ยมันจะเป็นลายเสี้ยนตาลอยู่
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นวินวินสันเราธรรมดาเนี่ย หรือที่เขาเรียก
วินสันด่าง
วินสันบราซิล หรือว่าโมร็อกโกเนี่ย ตรงนี้จะเป็นด่างเหลืองด่างขาว แต่นี่จะเป็นเส้นเส้นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ต่อไปมาดูที่ใบใบที่จะชัดเจนนะใบเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นสีเหลือง หรืออาจจะเป็นสีขาว แต่ว่ามันต้องมีเม็ดอยู่ข้างใน เนี่ยเป็นเม็ดอย่างเงี้ย
อ๋อ เม็ดเขียวในเหลือง
เม็ดเขียวในเหลืองหรือในขาว แต่ส่วนมากเราจะได้ขาว ขาวจะสวย ถ้าเรามาดูตัวธรรมดาเนี่ย
อ่ะ อ่ะมา
มันไม่มีเม็ด
ใช่
เนี่ยมันจะเหลืองอย่างเดียว เนี่ยเหลืองอย่างเดียว
ใช่ อันนี้
ไม่มี
แบบนี้เหลือง
วินสัน
เม็ดใช่แล้วใบเขาก็
แบบเดียวอ๋อครับ
ยาวกว่าเนาะ
จะเรียวหน่อยหนึ่งตรงนี้เรียวแต่
เดียว
ครับผม
ตรงนี้มันมันจะ
อันนี้ป้อม
อืม
ป้อม
สิงห์บุรีป้อมอ๋อ
ใช่ใบจะกว้าง
อันนี้มันจะคล้ายหงสาเนาะ
ใช่
คล้ายหงสา
แต่ตรงนี้ก็คือเป็นวินสันใบกล้วย
อ๋อ
ไม่มีลาย เห็นไหมเป็นการเสี้ยนเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกบราซิลเนี่ย เดี๋ยวให้ดู
อ๋อ มันมีหลายตัว
บราซิล ใช่ เดี๋ยวไซส์ที่มันชัดๆเลย
นี่เหรออันนี้สิงห์บุรี
เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ แต่ว่ามันยังไม่ชัดเท่าไหร่
มีกี่ตัวในวินสันเนี่ย
มันมีหลายตัวอยู่
อ๋อ ไอเราเข้าใจแต่ว่าวินสันด่างก็คือวินสันด่าง
อืม
นี่อย่างเงี้ยมันมันจะขึ้นกาบเหลืองใช่ไหม
อ๋อ
บางต้นจะต้นเหลืองเลยอ่ะ
อ๋อ
มันขึ้นที่กาบ
ถึงว่าที่ราคามันต่างเพราะว่ามันต่างสายพันธุ์
ใช่ ต่างสายพันธุ์
อันนี้อ้าวสวัสดีครับ
ถ้าอยุธยาอยุธยาก็เหมือนสิ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ไม่ขึ้นขาว
แต่อยุธยาถูกกว่าสิงห์บุรีไหมราคา
ก็ใกล้เคียงกันหายากกว่าด้วย
หายากกว่า
สองพันห้า
อากด
ถ้าตัวหน้านั้นเจ็ดร้อยใช่
นั่นน่ะนะ ฟังจากผู้รู้จริง
จะขึ้นเม็ดหมดเลยต้องดูเม็ดเนี่ยเนี่ยเม็ดเนี่ยง่ายมาก
อันนี้ อ๋ออันนี้อันนี้สิงห์บุรี
ราคาราคา
ใช่ ราคาก็ถ้าในเว็บไซต์เนี่ยถ้าสีอย่างนี้นะ ออกสีขาวๆอย่างเงี้ยแรกๆก็หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
แต่ที่ละร้านเนี่ยขายไม่ไม่ถึง
ครับ
อืม
โอเค
โอเค
สวนสุขพันไม้นะครับผมสวนสุขพันไม้นะครับท่านผู้ชม
เอาไป เอาเลย
แล้ว
ว่าต้นใหญ่มาก
อืม
แล้วซื้อไม้ตรงปกนะร้านนี้ไม่ต้องกลัวว่าไม่ตรงปก
อืม ถ้าไม่ใช่มาคืน
ไม่ใช่เอามาคืนรับประกันส่วนนี้
อืม แถมเงินให้ด้วย
แล้ว
แถมเงินให้ด้วย ว้าว เอาเงินที่แถมมา
อืม
ต้นต้นต้นนี้อะไรนะครับผมของ
ใช้ก่อนได้ไหม วินสันสิ
วินสันสิงห์บุรี
สิงห์บุรี
หรือมั่งมั่งมีสินที่เขาเรียกชื่อนั่นแหละ
อ๋อชื่อมั่งมีสินอะไรนะ
อ๋อ
มั่งมีสิน
มั่งมีสินนี่กับวินสันสิงห์นี่ตัว
มั่ง
ตัวเดียวกัน
เดียวกันอ๋อ
ครับผม
ตัวเดียวกัน
เข้ามาได้เดี๋ยวอยู่หลังสวนสัตว์
ใบเนี่ยจะยิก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 เงี้ย
ครับผม
อ๋อ
เห็นไหมยิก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 เนี่ยใบเขาแต่ว่ามันจะไม่เป็นอย่างนี้
สุขสันต์พันไม้ ลพบุรีนะครับ
มันมันจะไม่เป็นอย่างนี้เหมือนทั้งต้น
สวนสุขพันไม้ลพบุรี
สวนสุขพันไม้ลพบุรีนะครับ
ครับ
แล้วอากอนิมาไอ้นี้